ช้อนเดียวพอค่ะ คุณพี่เขาเป็นคนสมถะค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งไม่เที่ยงจริงๆแกงเองก็สอนอะไรเราได้
โอ้
ต้องมีสติเข้านะ ออก รสดีนะครับ
มีข้าวอีกครับ
อ๋อตายเหรอครับตายจริงนะขออนุญาตในโถเลยแล้วกันนะครับ
เราเล่นกันเราเล่นกัน
ไปครับ
พี่ขี้เล่นจังเลย
อร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
อยู่บ้านเนี่ยคุณพี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยค่ะไม่รู้ทำไม
รับไปสักตัวไหมคะ ให้ไก่ก็เหมือนให้ไมตรีค่ะทำได้หลายอย่างเลยนะคะ พี่ถึงเลือกตัวอ้วนๆไปให้
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
ก็เพราะแคร์นี่แหละทำให้พ่อเสือจอมซ่อน ยอมมอบตัวสบายๆ แป้งเด็กแคร์เท่านั้นผสมไฮคามิน ป้องกันความเปียกชื้นมิให้เกิดผดผื่นทำให้ผิวลูกแห้งสบายตัว แป้งเด็กแคร์นุ่มละไมทุกๆวัน
รู้ไหมเด็กทารกมีภาษา เสียงที่เขาร้องออกมานั่นแหละค่ะ คือภาษาเด็กทารก เพราะแคร์เล็งเห็นความสำคัญของความสุขของลูกน้อยของคุณ เราจึงนำคุณพริซิล่าดันสตันผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารภาษาเด็กทารก มาช่วยให้คุณสื่อสารกับลูกน้อยได้ง่ายขึ้น
เด็กร้องเพื่อบอกความต้องการของเขาค่ะ เช่นเสียงเฮะ แปลว่าเขาเปียกชื้นทำให้ไม่สบายตัว ลองอาบน้ำและทาแป้งให้เขาสิคะ ฝึกง่ายๆ โดยไม่ต้องเดาว่าลูกน้อยต้องการอะไรจาก VCD แคร์ไขปริศนา หาความสุขเพื่อลูกน้อย
แคร์ให้ลูกน้อยสุขยิ่งกว่า ให้คุณแม่สุขยิ่งขึ้น